สวัสดีค่ะวันนี้ตุ๊กตาจะพามา Roomtour บ้านที่พ่อกับแม่และพี่สาวซื้อไว้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว สี่สิบ ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ ค่ะส่วนห้องรับแขกนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เป็นโถงยาวมากๆเลยนะคะ เป็นโถงที่ยาวมากๆ สามารถแบบแบ่งเป็นทั้งห้องรับแขกก็โต๊ะทานอาหารได้ด้วยนะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็คือติดผ้าม่านแล้วก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเตียงมาวางอยู่หนึ่งอันนะคะ แต่ก็ยังจัดไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของห้องนอน ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางเตียงนอนสำหรับหนึ่งคนได้นะคะ แล้วก็วางตู้ใส่เสื้อผ้าได้เหมือนกันนะคะ ก็ห้องขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ตอนนี้ก็มีของจากบ้าน มาวางไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บรรยากาศก็ ประมาณ อันนี้ก็คือห้องน้ำ ข้างนอกนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ที่หลังบ้านกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ ค่ะ และห้องนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะก็จะมีอ่างล้างจานแล้วก็ที่วางของมาให้นะคะ ห้องก็จะกว้างประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็นโซนหลังบ้านนะคะ ออกมาข้างนอกตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำหลังคานะคะ สามารถ ตากผ้าแล้วก็มีซักล้างได้บริเวณตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเดินออกไปได้ค่ะ ก็ออกไปเจอกับทางด้านโซนหน้าบ้านแบบ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าตุ๊กตาจะมาทำคลิปอะไรกันอีกนั้น ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องของตุ๊กตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย